สวัสดีครับ พบกับผมประสงค์ก้อนเพชรนะครับในช่องพี่สงค์จ้านะครับวันนี้ผมจะพามาดูแพะนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย เดี๋ยววันนี้เรามาดูแพะกันนะครับพามาดูแพะครับตอนนี้ผมกลับมาที่ต่างจังหวัดนะครับมาอยู่ที่ชัยภูมินะครับ ก็เลยมาดูที่คอกแพะนะครับ มาดูว่าการเป็นอยู่ของแพะเป็นยังไงบ้างมีกี่ตัวตอนนี้ นะครับ มาดูความน่ารักของแพะนะครับ จิ๊บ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 โอ้โหนี่ถือคอกของใส่จะคัน วันนี้ค่อนข้างจะตัวเล็กเยอะแยะเลยครับเพราะว่าเพิ่งคลอดลูกมาหลายตัวเหมือนกันนะครับแพะมาหลายคอกเลยตอนนี้ แม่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 คุ้นมาก นี่ครับ เห็นกล้องไม่เคยเจอกล้องมองกล้องกันใหญ่เลย แม่ นี่นะครับนี่นะครับ แม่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  ข้างล่างก็มีนะครับข้างล่างก็มี นี่นะครับ ออกมาข้างนอกค่อนข้างจะหลายตัวเหมือนกันนะครับตอนนี้ หลายตัวนะครับ ออกมาวิ่งเล่นนะครับ เยอะแยะพอสมควรแพะ อันนี้ก็คือกลุ่มที่ออกมาอยู่ข้างนอกมากินอาหารข้างนอก นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ นะครับ แม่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  นี่คือพ่อพันธุ์นะครับ พ่อพันธุ์ มีกระดิกหางให้ด้วยไม่กลัวอีก นี่นะครับ ใส่จะคัน ลูกค่อนข้างจะเยอะเลยตอนนี้ ตัวเล็กเยอะมากแบะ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  นี่นะครับเราเห็นนะครับโอ้เยอะ หลายตัวมากลูกตัวเล็กตัวเล็ก กำลังน่ารักเลย นี่ครับ มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยเร็ว ได้เป็นดาราออกกล้องแล้วหน้ากล้องแล้ว นี่ครับนี่คือแพะนะครับตอนนี้ร้อนแดดครับไม่ออกมาข้างนอกเลย ร้อนแดดและอย่างหนึ่งยังไม่ได้เวลาที่ ให้อาหารนะครับแต่ยังไม่หิว ก็ให้อาหารนี่ก็ ค่อนข้างจะออกมากันเยอะแยะ แต่มีหลายตัวอยู่นะครับข้างล่างก็มี ตัวเล็กนะครับนี่ก็ตัวเล็ก คุ้นคนมากเลยแบะ นี่นะครับนี่นะครับแพะ ไม่กลัวกล้องเลยนะครับสองตัวนี้ <laughs> ใส่งงเห็นกล้องคิดว่าจะของกินหรือเปล่าไม่รู้ แม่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 